สมใจเมสซี่อาร์เจนตินาดวลโทษชนะฝรั่งเศสคว้าแชมป์โลกสมัยที่สาม ฟ้าขาวอาร์เจนตินาขึ้นนำแชมป์เก่าตราไก่ฝรั่งเศสถึง สองศูนย์ ก่อนโดนทีเด็ดเอ็มบัปเป้ยิงสองประตูในสองนาทีท้ายเกมเสมอ สองต่อสอง ต้องต่อเวลาเมสซี่กดหนี สามต่อสอง แต่เอ็มบัปเป้ซัดไล่มา สามต่อสาม ต้องดวลโทษตัดสินแต่อาร์เจนแม่นกว่าเอาชนะคว้าแชมป์โลกสำเร็จก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะการแข่งขันฟุตบอลโลกกาตาร์ สองพันยี่สิบสอง เดินทางมาถึงนัดสุดท้ายรอบชิงชนะเลิศวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สนามลูเซลไอคอนิกสเตเดียมประเทศกาตาร์ฟ้าขาวอาร์เจนตินาพบกับแชมป์เก่าตราไก่ฝรั่งเศสหลังจากห่างจากการลุ้นแชมป์มานานอาร์เจนตินากลับมาลุ้นแชมป์โลกสมัยที่สามหลังถล่มโครเอเชีย สามต่อศูนย์ ในรอบตัดเชือกพร้อมกับลุ้นการสร้างประวัติศาสตร์ของลีโอเนลเมสซี่กับแชมป์เดียวที่ยังไม่เคยได้และการลงสนามสูงสุดเป็นนัดที่ ยี่สิบหก ทางด้านแชมป์เก่าฝรั่งเศสปราบม้ามืดโมร็อกโก สองต่อศูนย์ ในรอบตัดเชือกทำให้ทีมทะลุเข้าชิงแชมป์เป็นสมัยที่สองติดต่อกันและมีลุ้นเป็นทีมแรกในรอบ หกสิบ ปีที่คว้าแชมป์โลกสองสมัยติดนับตั้งแต่ทีมชาติบราซิลเคยทำสำเร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด และ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง สถิติการพบกันในศึกฟุตบอลโลกมีเพียงสองนัดและเป็นการผลัดกันแพ้ชนะอาร์เจนตินาชนะ สองต่อหนึ่ง ในฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ล่าสุดฝรั่งเศสชนะ สี่ต่อสาม ในฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครึ่งแรกประตูนาทีที่ ยี่สิบสาม ในรูปเกมที่ฟ้าขาวเหนือกว่าอาร์เจนตินามาได้ประตูนำจากจังหวะอุสมานเดมเบเล่ไปเกี่ยวอังเคิลดิมาเรียล้มลงในเขตโทษผู้ตัดสินเป่าให้จุดโทษของอาร์เจนตินาและเป็นลีโอเนลเมสซี่ยิงเข้าไปโดยที่ฮูโกโยริสประตูฝรั่งเศสล้มไปคนละทางอาร์เจนตินานำฝรั่งเศส หนึ่งต่อศูนย์ และเป็นประตูที่หกของเมสซี่ขึ้นนำเป็นดาวซันโวและทำสถิติยิงทุกนัดประตูนาทีที่ สามสิบหก หลังเสียประตูแชมป์เก่าเปิดเกมลุยหวังเอาคืนแต่กลับถูกสวนกลับจนเสียประตูที่สองจากจังหวะที่เมสซี่จ่ายบอลให้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ทางกาบขวาก่อนกระชากแล้วแทงไปซ้ายให้อังเคิลดิมาเรียวิ่งเข้าไปแปสวนโยริสเข้าประตูทำให้อาร์เจนตินาหนีฝรั่งเศสไปเป็น สองต่อศูนย์ และหมดครึ่งเวลาแรกด้วยสกอร์นี้ครึ่งหลังประตูนาทีที่ แปดสิบ ความพยายามของแชมป์เก่ามาประสบความสำเร็จไล่ตีตื้นจากลูกจุดโทษเมื่อนิโคลัสโอตาเมนดีแนวรับอาร์เจนไปเกี่ยวขาหลังนักเตะฝรั่งเศสในเขตโทษผู้ตัดสินโปแลนด์เป่าเป็นจุดโทษคิลิยันเอ็มบัปเป้ รับหน้าที่สังหารเข้าไป อาร์เจนตินาโดนฝรั่งเศสไล่มาเป็น สองต่อหนึ่ง และเป็นประตูที่ หก ของเอ็มบัปเป้ขึ้นมาเท่าเมสซี่ ประตูนาทีที่ แปดสิบเอ็ด สกอร์กลับมาเสมอกันแบบไม่น่าเชื่อ เมื่อเมสซี่โดนแย่งบอลกลางสนาม บอลไปถึงมาคัสตูราม นักเตะสำรองที่ลงมาแทนโอลิวิเยชิลู ก่อนตูราม ตักบอลให้คิลิยันเอ็มบัปเป้ล้มตัวยิงเข้าไป อาร์เจนตินาถูกฝรั่งเศสไล่ตามตีเสมอ สองต่อสอง และเป็นประตูที่ เจ็ด ของเอ็มบัปเป้ขึ้นนำเดี่ยวเป็นดาวซันโว ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่ม หมดเวลาเสมอ สองต่อสอง ต้องต่อเวลาพิเศษอีก สามสิบ นาที ช่วงต่อเวลาประตูนาทีที่ หนึ่งร้อยเก้า อาร์เจนตินาพลิกขึ้นนำอีกครั้ง จากการซัดตูมเดียว หน้าเขตโทษของลิโอเนลเมสซี่ เป็นประตูที่สองของเมสซี่ในเกมนี้ และเป็นประตูที่ เจ็ด เท่ากับเอ็มบัปเป้ในการลุ้นดาวซันโว พร้อมให้อาร์เจนตินาขึ้นนำฝรั่งเศสอีกครั้ง สามต่อสอง ประตูนาทีที่ หนึ่งร้อยสิบแปด เกมใกล้หมดเวลา แต่กลับเป็นฝรั่งเศสมาตามตีเสมอด้วยจุดโทษ หลังจากแนวรับอาร์เจนทำแฮนด์บอล และเป็นคิลิยันเอ็มบัปเป้สังหารเข้าไป เป็นประตูที่ แปด นำเป็นดาวซันโว และสกอร์กลับมาเท่าอาร์เจนตินา เสมอฝรั่งเศส สามต่อสาม ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่มีประตูเพิ่ม ต้องดวลโทษตัดสินหาแชมป์ คนแรกฝรั่งเศส คิลิยันเอ็มบัปเป้ยิงเข้า ฝรั่งเศสนำ หนึ่งต่อศูนย์ ลิโอเนลเมสซี่ยิงตีเสมอให้อาร์เจนตินาเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง คนที่สองฝรั่งเศส คิงส์ลีย์โคมัน ยิงไม่เข้า ก่อนเปาโลดิบาล่ายิงเข้าให้อาร์เจนตินานำ หนึ่งต่อสอง คนที่สามฝรั่งเศส ออเรเลียง ซูอาเมนียิงไม่เข้ากรอบ ก่อนเลอันโดปาเลเดส ยิงหนีให้อาร์เจน หนึ่งต่อสาม ก่อนรองดานโคโลมูอานีฝรั่งเศส ยิงเข้าไล่มา สองต่อสาม แต่สุดท้ายกอนซาโลมอนเซียนกองหลังของเซบียายิงเข้าไปให้อาร์เจนตินาชนะในการดวลจุดโทษ ฝรั่งเศส สี่ต่อสอง คว้าแชมป์โลกสมัยที่ สาม ไปครอง ส่งผลให้อาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกสมัยที่ สาม ได้สำเร็จ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก HAMUMAN smmspot อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ